คุณแม่ตั้งครรภ์ที่ไม่ได้ไปฝากครรภ์ตามนัดให้คุณแม่ปฏิบัติตัวดังนี้ เมื่อเรารู้ว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น แนะนำว่าให้คุณแม่รีบไปฝากครรภ์ทันที แล้วก็ดีที่สุดควรจะฝากครรภ์ก่อนอายุครรภ์ 12 สัปดาห์หรือว่า 3 เดือนนั่นเองค่ะ แต่ถ้ายิ่งเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีสำหรับการฝากครรภ์ เพราะคุณหมอได้ตรวจร่างกายให้อย่างละเอียด หาภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นร่วมกับการตั้งครรภ์ หรือว่ามีโรคประจำตัวอื่นๆไหมนะคะ ที่เกิดขึ้นร่วมกับการตั้งครรภ์ จะได้ดูแลรักษาคุณแม่นะคะ ช่วงท้องร่วมกับมีโรคประจำตัวนั่นเองค่ะ หากคุณแม่ได้รับการฝากครรภ์ได้รับการตรวจเลือดแล้วนะคะ ครั้งต่อๆไปเนี่ยคุณแม่ก็จะได้รับนัดในการฝากครรภ์ซึ่งการนัดฝากครรภ์นะคะ ก็ต้องแล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมอและคุณพยาบาลที่ฝากครรภ์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณแม่ที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนหรือว่าไม่มีโรคประจำตัวร่วมในการตั้งครรภ์นะคะ การนัดก็คือในช่วง 1-2 ไตรมาสแรกนะคะ หรืออายุครรภ์ประมาณ 28 สัปดาห์ลงมานะคะ ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เนี่ย คุณแม่จะได้รับการฝากครรภ์ทุก 1 เดือนหรือว่าทุก 4 สัปดาห์นั่นเองค่ะ อันนี้คือเน้นย้ำนะคะว่าในกรณีที่คุณแม่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนหรือว่าไม่มีโรคประจำตัว หรือว่าไม่มีความเสี่ยงสูงในการตั้งครรภ์นั่นเอง แต่เมื่อคุณแม่อายุครรภ์ประมาณ 32 สัปดาห์ถึง 35 สัปดาห์นะคะ อันนี้คุณแม่จะได้รับการฝากครรภ์จาก 4 สัปดาห์เป็นทุก 3 สัปดาห์ แล้วก็เมื่อคุณแม่อายุครรภ์ประมาณ 35 ถึง 37 สัปดาห์ ก็จะนัดฝากครรภ์ทุก 2 สัปดาห์ แล้วก็อายุครรภ์ 37 สัปดาห์ขึ้นไปจนกว่าคุณแม่จะคลอด คุณแม่จะได้รับนัดการตรวจครรภ์ทุกๆ 1 สัปดาห์ เน้นย้ำนะคะว่าอันนี้คือในกรณีที่คุณแม่เป็นครรภ์เสี่ยงต่ำหรือไม่ใช่ครรภ์เสี่ยงสูงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าเมื่อท้องเราเริ่มโตขึ้น เมื่อท้องแก่การนัดฝากครรภ์คุณหมอจะเริ่มนัดถี่ขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อตรวจสุขภาพของคุณแม่แล้วก็ตรวจสุขภาพของทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ คราวนี้ในกรณีที่คุณแม่ไม่ได้ไปฝากครรภ์ตามนัด อาจจะติดธุระจำเป็นหรือจำเป็นต้องไปต่างจังหวัด ให้คุณแม่ปฏิบัติตัวดังนี้ ถ้าหากเป็นคุณแม่ที่ต้องไปตามนัดยิ่งท้องแก่นะคะ ถ้าหากรู้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในวันที่นัด แนะนำให้คุณแม่ไปฝากท้องก่อนวันที่เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าไม่ได้ไปฝากนัด หรือถ้าคุณแม่ไปไม่นานนะคะ แค่วัน2วัน ก็สามารถกลับมาฝากท้องหลังจากวันนัดได้ แต่เน้นย้ำนะคะว่าแค่วัน2วัน แต่ถ้าคุณแม่ไป นานหรือไปเป็นสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย แนะนำคุณแม่ว่าให้นำสมุดฝากครรภ์เนี่ยค่ะติดตัวไปด้วย เมื่อถึงวันนัดไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรเราก็สามารถนำสมุดฝากครรภ์นั้นไปตรวจครรภ์ตามนัดได้ อาจจะไม่ใช่แค่สถานที่ที่เราเคยอยู่นะ เพราะเราจำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัด เราก็นำสมุดฝากครรภ์นั้นไปฝากครรภ์ที่ไหนก็ได้นะคะ ทั่วประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าไปนานคิดว่าไม่ได้มาตามนัดแน่นอน แล้วก็น่าจะห่าง จากวันที่นัดเนี่ยหลายวันทีเดียว ควรนำสมุดฝากครรภ์ติดตัวไปด้วย แต่ถ้ากรณีที่ไปแค่วัน2วันนะคะ แต่ว่าไม่อยู่ในช่วงที่คุณหมอนัดอันนี้เราอาจจะไปก่อนวันนัดก็ได้ หรือจะไปหลังวันนัดก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ แนะนำคุณแม่ว่าควรที่จะโทรปรึกษากับคุณหมอคุณพยาบาลที่นัดดีกว่า ถ้าเราวันนี้เราไม่ได้อยู่สามารถไปก่อนวันไหนได้ หรือเราสามารถไปหลังจากวันไหนได้นะคะ แต่ดีที่สุดนะคะ การเลื่อนนัดเนี่ยไม่ควรจะเลื่อนเกินออกไป 1 สัปดาห์นะคะ คุณแม่ เพราะไม่งั้นยิ่งท้องแก่ยิ่งโตนะ ความไม่ปลอดภัยก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแม่แล้วก็ทารกในครรภ์ได้นั่นเองค่ะ